โอ้นั่นโดดแล้วโอ้โห
เฮ้ยนี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อุ้ยมีตะลุนนี่วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ นี่นี่นี่อู้ตัวใหญ่ด้วย ปึ๊บโอ้โห
อุ้ย
เอาลงล่างเอาฟอร์ดครับ
นะครับเริ่มครับผม
โอ้พอดีเลย
โอ้โห
เดี๋ยวลองหมุนดูติดอยู่นิดนึงติดเลย
เอาลองลองสภาพหมุนดูหมุนได้ป่ะ
ติดครับ
สวัสดีครับผมพี่น้องวันนี้ผมกับพานผลพานกบพากันมาสูบบ่อครับ วันนี้เป็นบ่อที่สามของพวกเราแล้วครับ วันนี้เป็นบ่อเก่า บ่อฟรีด้วย
บ่อฟรีครับบ่อฟรี
เกือบสิบปีแล้วมั้งเนาะที่ยังไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แตะต้องไม่ได้สูบเลย
ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวมาดูสภาพไม้แล้วครับ
ถ้าจะมีป่าไม่ดูพี่น้องเลยดูคอยดูดู
นี่ก็ ดูสภาพไม้ครับนี่แหละ เป็นบ่อเก่าครับคนรู้จักของพานกบเลย
วางเนาะ
พานกบดีลงานไปแล้วครับพานกบ
ครับ
หนกกันนี้
นี่มาที่บ้านหัวทำนบครับ ดูสายสตาร์ทครับ
ฮะ พูดเป็นเหรียญไหมครับ
นี่นะครับ
ปอกล้วยดีนะ
สายสตาร์ทผมครับ
โอ้ยปอกล้วยไหม ดูถูกแท้
สายสตาร์ท
สายสตาร์ท
อยากมานี่ หัวป่วยตาตอนนี้นะ
ปาด
มาดูกันนะครับปอกล้วยยิติดไหม
อืม เอาดู
คนหงายหลังด้วย
มีเพื่อนมานั่งคอบอด้วยครับ เพื่อนนั่งคอบอทุกคน <laughs> ลงจับปลาเลยวันนี้เด้อ เด้อ <laughs>
มีมีตัวใหญ่อยู่ แต่ถ้าจะเป็นปลาอายเด้อเห็นแล้วมันพุ่ง
ต้องมีเจ้าวังแล้วเนาะ ปลาหน่อยไม่มีก็จะมีแต่ปลาใหญ่แล้ววะผมอ่ะ
แต่ยี่ถึงสิบตัวไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้อง นี่ก็มีเพื่อนมาสมทบอีกหนึ่งท่านครับผม พานไก่ครับ ไก่คนหากินครับ เสียงไม่มีครับผม แหกปากตะโกนขายปลา จนเสียงไม่มีเลย สงสัยต้องเอาน้ำเอาน้ำชะล่างจังหน่อยแล้ว เดี๋ยวไปเอาน้ำล่างเนาะ
ไอ้ขาไก่ไม่ได้
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักพักเครื่องครับ
ชอบแมวเขาก็
ตอนนี้ก็จะมามักหมูครับผม มันนี่ลมหมูเป็นตัวเลย หมูตายครับมันเหยียบกันตาย
เลยไปขอสื่อเข้ามา
ครับเลยไปได้มาพานไก่ชำแหละเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็
นั่งรอครับนั่งรอ
ครับนั่งรอจวดครับจวดจวดอย่างนิดนึง
ระวังรอระวังรอ จักหน่อยเนาะพี่น้องออกซื้อบ่ค่อยได้ดอกของแนวนี้
<laughs> ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็กิน
เอา
<laughs> สรุปแล้วก็กิน <laughs> ใช่
ผมผมไม่ชอบครับผมไม่ชอบ
หมู
ดีแล้วดีแล้วที่มันมีเนาะ
ตอนแรกเองก็ว่าเชอรี่มาทันทีเลยมันมันไม่มีไอ้ไข่สีตุ่มๆไง
ทำไม
เอาจับก่อน
ไม่พูดไม่ได้แน่นอน
เออ เอาลงล่างเอาฟอร์ดครับ
นะครับ เริ่มครับผม
โอ้พอดีเลย
โอ้โห
เดี๋ยวลองหมุนก่อน ติดอยู่นิดนึงติดเด้
เอาลองลองถามคุณดูหมุนได้ป่ะ
ติดครับ
ติดนิดเดียว เดี๋ยวไฟตัดออก
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปตัดออกโอเค
เย้
เอาบูหัน
ไอ สูบปลากินหมูครับผม <laughs> ไม่ธรรมดาครับทริปนี้ของเรา
เอาเลยครับ
ตอนนี้ปลาเริ่มไม่สนแล้วครับ ที่สนแต่หมูแล้ว
เออ
อ่ะ
อ๋อ
มีเริ่มโชว์ตัวแล้วพี่น้อง มีวูบมีวาบแล้วครับ น้ำเสียงแห้งลงมาหลายแล้วครับ มีปลาวูบวาบวูบวาบเลยสักปลาอะไรครับน่าจะเป็นปลาช่อนหรือปลาปลาดุกก็เป็นได้ครับ เริ่มเห็นตัวแล้วครับตัวใหญ่อยู่
ตัวนี้โล
โอ้ใส่ใหญ่เลยพี่น้องนั่นนั่นนั่นลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว มันจะลงเข่าสูบครับ มันจะมาหัวสูบแล้ว โอ้นั่นโดดแล้วโอ้โห โอ้โห ไส้ใหญ่ไส้ใหญ่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปต้มไว้ต้มเอาไปเผาเอาไปเผา โอ้ โอ้ยได้เผาได้เผา ได้หันครับได้หันแล้ว
เริ่มใหม่แล้ว
เริ่มที่ใหม่ดีแล้วครับ ไม่ใช่ซุกดีได้ใหม่ดี
ไฟแรงไปหน่อยเนาะ
ครับ
มัวแต่ไปรู้สูบอยู่ได้
มัวจะไปดูสูบดูปลา <laughs> ไปได้ปลาช่อนมาได้เราก็ยิบเผานะครับ
หนังกรอบหนังกรอบ
หนังกรอบครับ มันพลิกไปเองมันครับมันนี่ แล้วก็โยกไปโยกมา
ระบบหมุนอัตโนมัติ แรงโน้มถ่วง
อุ้ย โอ้โห โอ้โหนายังอุ้ยยังนาอร่อยพี่น้อง ดูครับหมูย่าง อันนี้เป็นพวกเออกระดูกมันครับเนี่ย เรามามักย่าง โอ้ นี่ครับหมูหันครับไปดูปลาตะกี้นี่ใหม่เลยครับ <laughs> หมูหัน เออ ใหม่ก่อนครับ <laughs> อ่าน่าอร่อยแท้เออ ได้กินกันครับ โอ้ลีลา
เฮ้ยตกไหม ไม่จานละจานละ เฮ้ยลงเสียงเลยดิ
ก็ตั้งแต่ชุดนั้นเด้ก็มีไข่มีอะไรเนี่ย อือฮะ
โอ้โห ซับใส่จานเลยพี่น้องครับเนี่ย ดูกันครับหมูกรอบจริงๆ โอเค
จิ้มมาแล้วน้ำจิ้มมาแล้ว
ว่า ว้าว จิ้มพริกจิ้มพริก
ทำไม
เค็ม
ไงพัน ทำไมคิดนานแต่คำตอบไหม
อูมามิ
เฮ้ย
อูมามิ
ต้องแบบนี้แม่เนาะเออ มาพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับ ชิมน้ำกันเลย มาพี่น้องวันนี้ก็ได้กินหมูครับจับปลากินหมูกัน อืม
ได้ป่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บอืม กรอบครับ อืมไปครับผมได้เวลาจับปลาแล้วครับนี่ ลุยลุยลุยกันเลย แดดลมลมตกแล้วครับ
คนก็คอตกแล้วครับ
<laughs> หวังกี่มันแดดร้อนบ่ครับสู้กันไม่ไหว
คนก็คอตกแล้วครับ
สู้กันแต่เช้า พานผลก็เรื่องเสียงหวานจ้อยแล้วพานไก่ก็เสียงไปยังรอเลย ไปพี่น้องลุย ไปเลยกันครับ โอ้โห จำขาเลย โอ้โห อืม โอ้ฉีกโคนไหม <laughs> โอ้โห ปืด
มันนี่ไง
ไหนไหนไหน
หนุ่มไปเรานั่น
นี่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 
ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่น้องตัวนึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกันนะช่วยกันนะ
เฮ้ย
สายจับบอกเราพี่
เฮ้ยนี่
นี่นี่นี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อุ้ยมีแตะรุ่นนี่วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
เฮ้
โอ
ย
้
อืม
บกบก
แต่ช่วงไม่ค่อยอ้วนเนาะตัวนี้
อืมยังหางเลยยังหางแล้วไหนดูดู
โอ
ว้าว้
โอ้
เออ
ยอดไปละ
นี่
ห้าสองสี่หก
ลองเสียงหลงเลย
ฝีมือฝีมือไหมล่ะ
สองสี่หกสองสี่หก
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอ้ยเดี๋ยวจับว่าเขาจากตัวก่อนครับ ไม่ ดูมีแต่ปากกำง้างครับเต็มกำมือเลยเฮ้ยเฮ้ยไหน
นี่นี่นี่หลังแอดแอดหลัง
เฮ้ยนี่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  อุ้ย พอปลาแล้วอุ้ย อุ้ย โอ้ยจำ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  คนดูดคนดูดคนดูด
ก็บอกว่าลึก
โอ้ย
ก็บอกว่าลึกตรงนี้
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยไปนี่แล้วไกลไกลไกลไปแล้ว นี่นี่ไปนี่แล้ว
ไหน
นี่นี่นี่เฮ้ย
เฮ้ย
อันไหน
อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยวไหลไปให้
หายจำจำเด้อ หายตัวจำ
เฮ้ยหาย
เพราะว่าทำไมยืนตรงนี้
นี่มันมานี่เหรอ
ฮะ
อันนี้เหรอ
ไม่มี
นี่
ก็มาข้างหลังเจ้า
นี่แหละตัวมัน ตัวนี้ตัวมัน
ไหน
นี่
ใจเอ้ยไม่
เอาไม่ใช่มาทำ
ไม่อะไรวะ
เอาเดี๋ยวหากันครับเนาะ
ไหน
เนี่ยไก่ปวดวะ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่
โอ้ยไม่ไหวแล้วหาไปเห็นแล้วเออ
นี่นี่นี่
ไหนไหน
เดี๋ยวมัน อยู่ตรงนี้
ลงไปลึกเลยวะ
นี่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 โอ้โหดำปัตุธา เอ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยวนี่
หมอโม
หมอ
โม
ดูเสียงบ้านไก่วันนี้ดู
โอ้ยเสียงก็ไปจนมืดแล้ว
อ้าวหมอใหญ่ก็มี
ปลาช่อนไปไหน
เสียง
เฮ้ยเอ้ เลิกเลิกขึ้นมา
โอเคเดี๋ยวเลยสนมเนาะ
แล้วเลิกสนมขึ้นมาไม่งั้นไม่ได้หรอก
อืม
เจองานหยาบเลยคน ดูครับไม่ดูกี่สวะ
ก้อนสนมเขาเรียกก้อนสนม
เออ
มันเป็นก้อนแบบ
มันเป็นก้อนเป็นรากผสมดินครับแล้วก็ลอยน้ำ
ใช่แต่ลอยลอยน้ำได้ด้วยแต่ที่น้ำมันน้อยที่มันไม่ลอยดิ
เป็นเกาะเป็นเกาะลอยน้ำเลยแบบนี้
น้ำมัน ใช่ก้อนมันน้อยมันไม่ลอยดิบันนี้
เออดูต่องานยากเลยวันนี้
มันหยาบเลย
เอาเดาเอาเท่าที่เอาได้ครับ
ใช่ครับ
จริงอ่ะเดี๋ยวช่วยกันลือก่อนครับ
อ๋อสลิปไปในมือ
โอ้น้อง เฮ้ยขึ้นปากมุกกุกเลยนี่ อู้ นี่นี่นี่อู้ตัวใหญ่ด้วย ฮึบโอ้โห
อุ้ย
ขึ้นปากโอ้โหบอกแล้วมึงอย่าขึ้นปาก ตายโครตายโคร โอ้ ไปมาขึ้นมาได้
ไปว่าได้ครับ <laughs> ติดลม
ขึ้นมาได้ครับ
เอ้า เฮ้ย
ชดปลาใหญ่ครับชดปลาใหญ่
ลุ้นกันครับ ปลาอะไร
โอ้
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 ปนินนี่เนี่ย
มันสลิดไหม
โอ้
โหปลาสลิดดิ
นี่แหละที่โผล่หัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีแต่ตัว
โอ้
โอ้ใส่นี่ผมเห็นหลายนะ
เออหลายตัวทำไมเจ้าได้
ยอดเลยโอ้ยอ้วนตุบเลย
ฮะ
โอ้ยดู
หลายหลายหลายตัว เอารีบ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 
สามตัวพอทอดหรือวะ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวจะคำ
ไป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 
เออไอ้เห็นปากบกกันเลย
ยิงใหญ่มีแต่ใหญ่ๆอย่างงี้เดี๋ยวหลายตัวดูแต่จะไปอยู่ตรงไหนดูนี่เอาเอาสนมนี่ออกครับสนมนี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่าน แป๊บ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 
มาเถอะมาเถอะมาเถอะ
ไกลไปไกล
โดนแล้ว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 
มามา มาเร็ว
โดนแล้วครับโดนแล้วได้ปลาไหลครับ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
ปลาไหลใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยังเดี๋ยวยัง
กองไข่อยู่ไหนกองไข่อยู่ไหน กองไข่อยู่ไหน
ไม่ต้องแล้วไก
เอา
พอรอจังหวะไหม
เอาชี
เลยเพื่อนเดินเลย
เดี๋ยวยัง
จะเป็นไรแน่นะ
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อโอ้โหเก่งตัว
โอ้ไม่ต้องจับแดงครับ
โอ้ไม่ต้องโชว์ครับ โอ้โห
โอ้
แม่ได้ได้ได้ไงเนี่ย
มายังไงเนี่ย โอ
วิ่งมาแต่นู่นน่ะ
้
แสดงว่าปลาไหลไม่มีประสบการณ์เนาะ
ไม่ลงโคลนเลย
ยังไงเลย
บ่อสิบปีไม่เคยเจอคนครับไม่รู้แห่งไปไหนครับผมทางที่โคนเยอะแยะครับ เท่าที่ได้แล้วกันนะครับ งานยากครับ พอได้ต้มแจกกันกินก็พอแล้วครับ ไม่ต้องหวังให้คุ้มอะไรแล้วครับงานนี้
แค่ได้ปลาเลยก็บุญแล้วครับ
เอ้แต่ได้ไปช่อนมาห้าหกตัวแล้วเนาะ
ใหญ่ พันไข่เจอแล้วทุกคนนั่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 นเอานี่ตักไหมเพื่อนเฮ้ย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 หัวปักแล้ว หัวจำแล้ว เห็นไหมไปลูกอุ้ยอุ้ย
ไปสิอย่าไปสิ
อุ้ยถึงนู่นแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขวบบึ๊บ โอ้ย <laughs> มันจะลงโคนก่อนโคนลึกก่อนเออ
อันนี้อยู่ไกล
เหนื่อยเลย เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ย เจ็บคอ
แต่ละคน <laughs> อ้าว
หมดแรง
<laughs> ไปครับ ขึ้นครับผม <laughs> โอ้ย ขี่คนหลายโผดสู้ไม่ไหวครับ ยอมแพ้ เจอกันด้านบนพี่น้อง ไปลาหาล่างตัวครับ เก็บสูบ
ครับ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ
ยังไม่เลิกนะผมว่าจะต่ออยู่ แต่ปิดคลิปไปก่อน
<laughs> วิชิปไปก่อนครับ อาทิตย์ต่อครับ
<laughs> หมูยังไม่หมดเลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม นี่ผลงานของเราวันนี้ครับ ผลงานล่างบอครับ
ตัวตัวหกเจ็ดขีดอยู่พี่น้องได้มาสิบสองตัว
ไม่ ไม่ไม่ไม่ผิดคาดครับกะว่าอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว เพราะว่า
เนาะ บ่อมันอีทรงเนี่ย <laughs> บ่อมันอีทรง
ดูจากลักษณะแล้วปลาไม่ค่อยพุด ดอกไม้ปลาสลิด
มีตัวเดียวนะไม่หรือยังจับไปหมดก็ไม่รู้ช่างมันเถอะครับจับได้แค่นี้แหละครับสุด
มันมืดก่อน
ใช่สุดสุดปัญญาแล้วนะครับ
มดแรงก็ต้มนะครับมดมดแรงน้ำแล้ว
ถึงถึงจะโคนได้เนาะ
นี่ส่วนหนึ่งก็จิเผากินกันคืนนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็แบ่งกันไปต้มนะ
ใช่ครับยังไงก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานพวกเราทุกคนด้วยนะครับผม ผ่านผลครับชีวิตง่ายๆสไตล์ทุ่งครับ
ขอบคุณครับพี่น้อง
ผ่านไก่ครับไก่ก็น่ากิน ผ่านกบครับช่องผ่านกบพาลุยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมก็ วันหยุดให้อยู่ให้กินครับ ช่างปลาก่อนพี่น้องเอาดูปลาก่อนโอ้ใส่นี่หกขีดครึ่ง
อืมนกขีดกว่า
ใส่เป่งๆเลยนี่บวนตับอ่ะ
โอ้ยุง
ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกินหมูต่อครับ
ใช่ครับ
สู่ปลากินหมู
เผาปลาต่อเลย
<laughs> ไป